สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำ ตำซั่วแซลมอนนะคะ จะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกแดงกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะกินแบบไม่เผ็ดนะคะ เราก็จะกินแค่ห้าเม็ดพอนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตำนะคะ ตำให้พอละเอียดพอนะคะ ไม่ต้องให้มันละเอียดมากนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่มะนาวนะคะ ลงไป ประมาณหนึ่งลูกนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ก็จะบีบลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงนัวนะคะ ลงไปประมาณปลายช้อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลานะคะ ลงไปประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ สูตรแซ่บมาแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปประมาณหนึ่งทัพพีครึ่งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ตำนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บของเรามันละลายดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณ สี่ห้า ลูกนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นมะละกอนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลย ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ขนมจีนนะคะ ลงไปนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ตำให้มันเข้ากันแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาแซลมอนของเรานะคะ ที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งแดงนะคะ ลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ชิมรสชาติดูนะคะ ว่ามันอร่อยหรือยังนะคะ ถ้าอร่อยแล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟใส่ถาดใหญ่ๆกันเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ตำซั่วแซลมอนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ